วันที่ สิบ มกราคม สองพันยี่สิบสาม มีอีเมลเข้ามาแจ้งว่าจะมีการออกข้อกำหนดใหม่เกี่ยวกับการสร้างรายได้ YouTube Short เราจะต้องกดยอมรับก่อนวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม ระบบถึงจะเปิดสร้างรายได้เพิ่มให้ กดเมื่อไหร่ระบบถึงจะเริ่มสะสมรายได้ หากไม่ยอมกดภายในวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม ระบบจะนำช่องออกจากโปรแกรมพาร์ทเนอร์ ช่องจะไม่มีสิทธิ์สร้างรายได้ ถ้าจะกลับมาเข้าร่วมอีกครั้ง ต้องสมัครใหม่เหมือนกับการทำช่องใหม่ วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันยี่สิบสาม มีอีเมลเข้ามาให้ดำเนินการยอมรับข้อกำหนดใหม่ โดยจะมีปุ่มให้กดอยู่ด้านล่าง หรือถ้าเข้า YouTube Studio จะมีข้อความอยู่ทางด้านบน จะพามาที่ YouTube Studio ให้กดอ่าน ติ๊กฉันยอมรับข้อกำหนดพื้นฐาน และกดยอมรับ ในหัวข้อขั้นตอนที่สองให้กดอ่าน ติ๊กฉันยอมรับข้อกำหนดของหน้าสำหรับดู และกดที่ยอมรับ จะกลับมาที่หน้านี้ให้กดส่งครับ เริ่มสร้างรายได้จากโฆษณาฟีดช็อต ให้กดเปิดเลย สร้างรายได้จากโฆษณาและ YouTube Premium ในฟีดช็อต ให้เรากดเปิด ติ๊กถูกและกดยอมรับ เราจะเริ่มแบ่งรายได้จากโฆษณาฟีดช็อตในปี สองพันยี่สิบสาม ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นไป คุณอ่านข้อกำหนดฉบับปรับปรุงใหม่แล้ว และไม่จำเป็นต้องดำเนินการใดๆเพิ่มเติม ให้กดคำว่าเสร็จ สำหรับยูทูบเบอร์มือใหม่ที่ไม่ค่อยลงคลิป หรือไม่ค่อยได้เช็คอีเมล และช่องที่บัญชีโดนบล็อก น่าเป็นห่วงครับ อาจจะต้องได้เริ่มนับหนึ่งใหม่ ขอบคุณที่รับชมครับ